สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Choty Passion ค่ะ และก็ วันนี้มาพบกับพี่อ้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เพิ่งทำคลิปรีวิวกระเป๋าแล้วก็รองเท้าจาก Chanel ไปค่ะ แต่สำหรับวันนี้ก็ตั้งใจมาทำคลิปแยกนะคะ โดยที่วันนี้จะทำเป็นรองเท้า Chanel ก่อน แล้วก็ท่านที่รอชมคลิปรีวิวกระเป๋า Chanel นะคะ ก็ เร็วๆนี้ได้ดูกันแน่นอนค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็มาทำ unbox เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าวันนี้จะมาทำคลิปในลักษณะของเรื่องของราคาเรื่อง กฎของ Chanel นะคะ กฎของ Chanel เกี่ยวกับเรื่องรองเท้านะคะ ก็มีเรื่องที่อาจจะแบบมีประสานกันเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนรองเท้านิดหน่อยค่ะ แล้วก็เปรียบเทียบรองเท้าของ Chanel แล้วก็ Gucci นะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องของการใส่ให้ดูด้วยนะคะ ซึ่งก่อนอื่นต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมถึงซื้อรองเท้าคู่นี้มาค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อ 4 ปีที่แล้วพี่อ้อพูดถึงในคลิป unbox ไปแล้วนะคะว่าเคยซื้อ Espadrille มาแล้วจาก Chanel นี่แหละเป็นครั้งแรกเลยที่เข้าไปในช็อปแล้วก็แบบต้องลองอะค่ะ ก็เลยรู้ว่าตัวเองอะต้องใส่ไซส์37 แล้วทีนี้ ตอนนั้นเป็นลักษณะ Espadrille ที่ไม่ใช่หนังนะคะเป็น เขาเรียกอะไรเป็นสีทองอะคิดว่าวัสดุที่ใช้ในการทำรองเท้าน่าจะเป็นคือ แข็งกว่าหนังอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเจ็บก็เลยขายไปแล้วต่อมาก็ เปลี่ยนใจไปซื้อรองเท้า Gucci ที่เป็น Espadrille เหมือนกันนะคะ ทีนี้พอใส่รองเท้า Gucci Espadrille แล้วอะรู้สึกว่า ถูกใจ แล้วเนี่ยเวลาผ่านมา 3-4 ปีอะรองเท้าเขาก็ยังทนทานมากนะคะ ใส่ไปต่างประเทศแทบทุกทริปเลยค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆแล้ว พอทีนี้รู้สึกได้ถึงความคุ้มเนี่ย 4 ปีกับ 20,000 ที่จ่ายไปอะตกใช้แบบปีละ 5,000 อะคือ ซึ่งปัจจุบันก็ยังโอเคอยู่นะสภาพก็ยังแบบ ยังดีอยู่ ถือว่าสภาพดียังใช้งานได้อีกอะแหละ แต่ ก็เบื่อไหมอะ <laughs> นานนานมากแล้วใช่ไหมคะ ก็แต่งตัวสไตล์เดิมๆ พูดตรงๆเลยก็คือว่าไม่เคยใส่ในประเทศไทยนะ คือไปต่างประเทศแต่ว่า ถ้าไม่พูดถึง 3 ปีที่ติดโควิดอะค่ะ ที่ไปต่างประเทศเนี่ยไปปีหนึ่งอะแบบหลายครั้งมากๆในก่อนที่จะมีโควิดนะคะ แล้วก็ใส่แบบลุยหิมะมากค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาก็เก็บได้นาน แล้วก็ คงทนดีนะ แล้วก็คุ้มดีนะ ก็ครั้งนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อ Chanel ค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึง Chanel กันนะคะ ซึ่ง unbox ไปแล้ว แต่ก็จะให้ดูว่าอุปกรณ์ที่มากับเขาอะมีอะไรบ้าง ก็จะมี ใบเสร็จนะคะ ซึ่งเป็นใบเสร็จเดียวกันกับกระเป๋านะคะ จะไม่ได้แยกใบเสร็จให้ต่อให้การรูดบัตรเครดิตเนี่ยจะแยก ยอดก็แล้วแต่นะคะ คือพี่อ้อก็จะมีแบบสะสมยอดใหญ่ไว้สำหรับบัตรเครดิตของ Citibank เพื่อที่อนาคตอ่ะก็จะไป เขาเรียกว่าแลกคะแนนนะคะ เหมือนกับได้เป็นส่วนลดอะค่ะ ได้คะแนนได้เงินคืนกลับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ที่เช็คมา Citibank ก็คือราคาดีที่สุดนะคะ แล้วก็พอเป็นรองเท้าอ่ะพี่อ้อก็จะแยกอีกยอดหนึ่งนะคะ ก็เลยแบบว่าจ่าย2ครั้ง แต่ว่าใบเสร็จเนี่ยเป็นใบเสร็จเดียวกัน อันนี้ก็คือบอกเอาไว้นะคะ เผื่อว่าแบบ หลายท่านไม่รู้ แล้วก็แบบอาจจะแบบพยายามให้คุณ FA อ่ะแยกใบเสร็จให้เผื่อขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาขายไม่ต้องซีเรียสนะคะ เวลาขายอ่ะเราก็ต้องเอาใบเสร็จตัวจริงอ่ะไว้กับของหลักอย่างเช่นกระเป๋า ส่วนจะขายของชิ้นเล็กอย่างเช่นรองเท้าอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องเป็นสำเนาใบเสร็จ ซึ่ง ปัจจุบันนะก็มีแอปพลิเคชันหลายๆอย่างเลยที่แบบว่าสามารถแบบถ่ายรูปแล้วก็ปริ้นออกมาเป็นได้ลักษณะแบบเหมือนกับใบเสร็จตัวจริงต้นฉบับเลยนะคะ ก็สามารถทำอย่างนั้นได้ พูดถึงใบเสร็จนะคะ ดอกคาเมเลีย แล้วก็ริบบิ้นที่ผูกมากับกล่องนะคะ ตอนนี้แยกไปแล้ว care book ก็จะไม่ได้เล่มใหญ่เหมือนกับกระเป๋านะคะ care book ก็จะเป็น care book 2เล่มที่อยู่ในซองแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ถึงแม้จะซื้อพร้อมกันใบเสร็จเดียวกัน แต่ว่า ทาง Chanel เขาก็น่ารักนะคะ เขาก็แยกถุงกระดาษมาให้ด้วย ก็สำหรับรองเท้านะคะ อันนี้เป็น กล่องรองเท้าค่ะ ซึ่งด้านข้างกล่องนะคะ ก็จะบอกถึงสี บอกสไตล์นะคะ แล้วก็ไซส์ที่ได้มาเนี่ยเป็นไซส์ 37 ซึ่ง ปกติพี่อ้อใส่รองเท้าไซส์ 37 อยู่แล้วค่ะ แล้วก็รองเท้าทุกๆคู่ที่มีนะคะ ที่เป็นแบรนด์เนมเนี่ย ก็ ตอนนี้จะมี Gucci 3 คู่ Hermès 1 คู่ แล้วก็ Chanel คู่นี้นะคะ ทุกคู่เป็นไซส์ 37 ทั้งหมดค่ะ ก็เผื่อจะได้เอาไว้พิจารณานะคะ ว่าถ้าจะซื้อรองเท้าเนี่ย ในแบรนด์ต่างๆเนี่ยจะเลือกเป็นไซส์อะไรค่ะ ซึ่งพี่อ้อใส่ 37 ก็เลือกเป็นไซส์ 37 มานะคะ และคู่นี้เนี่ย ไม่ได้ไป ลองที่ช็อปนะคะ เนื่องจากว่าเคยซื้อแล้ว แล้วใส่ 37 ได้ก็เลย จองเขามาเป็นไซส์ 37 ค่ะ ทีนี้ก่อนที่จะเปิดให้ชมก็จะบอกว่า ตะกี้เล่าถึงว่าทำไมถึงซื้อไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้จะบอกว่าก็ฟลุกอีก เพราะว่าปกติการลงชื่อหรือการที่แจ้งกับคุณ FA ไว้ว่าอยากได้อะไรคือรอนานพอสมควร ซึ่ง พี่อ้อรู้สึกแบบว่า ตั้งใจมากๆ แล้วก็สามารถทำได้ก็คือว่าปีนี้พยายามไม่ซื้อของ resale เลยค่ะ ก็คือแบบ แจ้งไว้กับคุณ FA แล้วถ้าได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ ก็คือปล่อยวางได้ค่ะ เสร็จแล้วรองเท้าก็เช่นเดียวกัน ทั้งที่ราคาข้างนอกอะแพงกว่าช็อปนิดเดียวเองนะ ราคาข้างนอกอะ ช็อปเนี่ยราคาอยู่ที่ 28,500 บาทสำหรับรองเท้าคู่นี้นะคะ ส่วนราคา resale อ่ะเขาก็แค่ 29,900 บาทนะคะ แพงกว่าแค่แบบพันเดียวอะแต่ คือจะตัดสินใจซื้อข้างนอกซื้อแบบ resale ก็ได้ แต่ว่าพี่คิดว่าไม่ได้ขนาดนั้น ไม่ได้เร่งขนาดนั้น ไม่ได้แบบรีบขนาดนั้น เพราะว่า จะไปเที่ยวก็ประมาณเดือนตุลาคมนะคะ ก็อีกนาน หรือถ้าไม่ได้รองเท้าคู่ที่เราใช้อยู่อ่ะก็ยังคงใช้ได้เนาะก็แบบว่าควรใช้ให้คุ้มก็คือถ้าไม่ได้ก็ไม่ซีเรียสค่ะ แล้วก็อยากได้รองเท้าที่มาจากช็อปจริงๆเท่านั้นค่ะ เพราะว่า อย่างกระเป๋าเราก็ดูเป็นใช่ไหมคะว่าแท้ปลอมยังไง แต่ว่ารองเท้าดูยากนะ ดมกลิ่นก็ไม่สามารถดมได้ด้วยค่ะ แล้วก็ไม่สามารถมีเลข โฮโลแกรมไม่มีเลข serial number ให้ตรวจสอบให้เทียบเคียงเหมือนกับกระเป๋านะคะ ดังนั้นเนี่ยรองเท้าเนี่ย 100% พี่อ้อตัดสินใจซื้อช็อปเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะ ก็กำลังจะเปิดรองเท้าให้ชม ก็ตะกี้ให้ดู ของสิ่งที่มีมาด้วยนะคะ นอกเหนือจาก care book ใบเสร็จดอกคาเมเลียหรือริบบิ้น ถุงกระดาษนะคะ ก็จะมีถุงผ้า2ถุงสำหรับใส่รองเท้า2ข้างค่ะ แล้วเขาก็ห่อมาเหมือนกับ กระเป๋าเลยค่ะ ซึ่งไซส์ของรองเท้านะคะ ก็จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้ไซส์37ค่ะ รองเท้าอ่ะเขาก็บรรจุมาอย่างดีนะคะแล้วก็มีดันทรงมาให้ด้วยกระดาษของ Chanel ก็เหมือนกับที่เขาดันทรงกับกระเป๋าเลยค่ะ สำหรับระหว่างแกะนะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องราคานะคะ ราคาของรองเท้าเนี่ยก็ต้องย้อนเล่าไปนิดนึงว่า เอ๊ะ ทำไมถึงตัดสินใจซื้อ Gucci ก่อน Chanel นะคะ ในอดีตอ่ะ 4 ปีที่แล้วก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่พี่อ้อเริ่มเดินเข้าช็อปไทย แล้วก็ทำความ คุ้นเคยหรือรู้จักกับคุณ FA นะคะ ท่านแรก ซึ่งแบบ เขาก็ออกไปแล้ว <laughs> ออกมาจนตอนนี้เป็นท่านที่3แล้ว คือ FA ที่แบบว่าเคยซื้อของด้วยออกไป2ท่านแล้วค่ะ แล้วแต่ FA น่ารักนะคะ เวลาที่เขาออกอ่ะ เขาจะส่งต่อกันด้วย ท่านอื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่า คือแบบเหมือนกับ เรา คือถ้าสมมติเราไปสั่งกระเป๋าไว้อย่างเช่นปีที่แล้วพี่อ้อสั่งออเดอร์ Chanel Coco ไป เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเขาออกอ่ะ คือพี่ก็จะเคว้งเลยนะ ก็คือไม่มีคนรับเรื่องต่อค่ะ แต่ทีเนี้ยเขาก็แบบส่งต่อให้น้อง FA อีกท่านหนึ่งมาดูแลอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเขาน่ารักพอสมควรเลยค่ะ ทีนี้ก็จะบอกว่าตอนนั้นน่ะเริ่มเข้าช็อป Chanel แล้วแต่ว่ารองเท้าคู่แรกที่ได้ไปที่เป็น Espadrille สีทองอ่ะไม่ประทับใจเท่าไหร่ ทั้งที่ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ แล้วก็ขายไปค่ะ ตอนนั้นอะราคา 4 ปีที่แล้วนะจำได้แม่นเลย ราคาอยู่ที่ 22,000 บาทค่ะ แล้วเวลาถัดมาคือพี่อ้อก็ซื้อกุชชี่พอซื้อกุชชี่ไปแล้วอะก็แบบ ก็กะใช้ให้คุ้มอะก็เลยไม่ได้แบบสนใจที่จะกลับไปซื้อ Chanel อีก ซึ่งระหว่างทางก็เห็นแล้วว่าราคาปรับขึ้นไป 24,000 บาท ซึ่งถือว่าไม่ได้แรงอะไรมากนะคะ ถ้าจะซื้อตอนนั้นก็ยังโอเคอยู่ แต่ก็ไม่ได้ซื้อค่ะ ก็มาถึงปัจจุบันนะคะ ก็คือพี่อ้อจะจำราคาประมาณ 3 step แต่ว่าอาจจะจำช่วงเวลาที่แน่นอนไม่ได้ แน่ๆคือ 4 ปีที่แล้ว 22,000 และระหว่างนั้นก็ขึ้นมา 24,000 และปัจจุบันอยู่ที่ 28,500 บาทค่ะ อันนี้ราคาช็อปนะคะ ลักษณะรองเท้าค่ะก็ ถ้าเทียบกับกุชชี่รู้สึกว่าเขาอะจะมีความเรียวกว่านะคะ ทรงของเขาจะเรียวกว่ากุชชี่ แล้วที่พี่อ้อเลือกเป็นสีนี้ เพราะว่าด้วยความที่กระเป๋า Chanel ส่วนใหญ่ของพี่เป็นสีดำ และเขามีด้านหัวที่เป็นสีดำเนี่ย ก็รู้สึกว่าเขาก็จะเข้ากับกระเป๋าได้นะคะ แมทกันได้ ส่วนตัวของรองเท้าเนี่ยเป็นสีเบจ ซึ่งสีเบจเข้ากับอะไรก็ได้อยู่แล้ว เราจะใส่เสื้อผ้าแบบไหนก็ได้ อย่างใส่สีเขียวก็เข้ากับสีเบจได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่าเลือกสีเนี้ย แล้วก็เป็นสีพื้นฐานที่เป็น เหมือนกับ ที่นิยมของ Chanel ด้วยสำหรับรองเท้าคู่นี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเขาจะมีโลโก้ CC ไขว้แบบนี้ค่ะ และรอบๆฐานของรองเท้านะคะ จะเป็นเหมือนกับเชือกนะคะ ที่เย็บล้อมแบบนี้ ซึ่งสไตล์เดียวกันกับกุชชี่เลย จะบอกว่าตรงนี้ทนมากนะ ใส่ลุยหิมะมาแล้วก็ไม่มีปัญหาค่ะ ก็เดี๋ยวลองดูว่า Chanel กับกุชชี่อ่ะ ใครจะแบบสู้ชีวิตมากกว่ากันเนาะ แล้วที่ชอบที่สุดเลยนะคะ ตอนเปิดกล่องมาจะรู้สึกได้ว่าแบบ ทุกครั้งนะคะ ที่เวลาเราเปิดกล่องกระเป๋าเราก็จะได้กลิ่นของหนัง รองเท้าก็เช่นเดียวกันค่ะ คือได้กลิ่นของหนัง ซึ่งเป็นหนัง lambskin หนังเดียวกันกับกระเป๋า Chanel ของเรานี่แหละ แล้วเมื่อสัมผัสอ่ะจะ รู้สึกได้ถึงความนุ่มอ่ะ แต่วันนี้เรารีวิวกันแบบว่า คือสัมผัส คือ ตอนนี้นะคะ ยังไม่ใช่แบบว่ารีวิวหลังจากใช้งานนะ ซึ่งเดี๋ยวตอนใช้งานต้องมาคุยกันอีกทีนึงแหละว่าประทับใจหรือเปล่าค่ะ ก็รู้สึกว่าประทับใจตอนนี้นะคะ ก็คือว่าหนังเขานุ่มมากค่ะ ทีนี้ปัญหาครั้งนี้ก็มีปัญหาด้วยค่ะ แต่ว่าระหว่างเล่าปัญหาเนี่ย เดี๋ยวพี่อ้อก็จะขออนุญาตสวมรองเท้ารอด้วย เพราะว่ารองเท้าค่อนข้างที่จะสวมยากอยู่เหมือนกันนะคะ น้องๆเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องรอนาน ก็จะเล่าให้ฟังว่าปัญหาของครั้งนี้ก็คือว่าพอพี่อ้อแกะกล่องทำรีวิว unbox ไปแล้ว แล้วพอมาลองกันจริงๆอ่ะรู้สึกได้ว่า รองเท้าอ่ะหลวมไปมากเลย ทั้งที่เอ๊ะปกติก็ใส่ 37 ตะกี้ก็ยังพูดอยู่ใช่ไหมคะว่ารองเท้า 37 ในทุกๆแบรนด์พี่อ้อใส่ได้ วันนี้ใส่กางเกงมานะคะ เพราะรู้ว่าจะต้องแบบลองรองเท้าแล้วอาจจะแบบมีท่านั่งที่ไม่สุภาพ ขออภัยด้วยนะคะ ก็ เล่าต่อนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วพลาด ครั้งนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เพราะว่าเคยซื้อ Espadrille ของ Chanel มาแล้วไซส์ 37 ใส่ได้นี่ แต่ทำไม ครั้งนี้ใส่ไม่ได้ค่ะ ก็เลยติดต่อคุณ FA ค่ะว่า อุ๊ยพี่ขอเปลี่ยนไซส์เป็น 36 ได้ไหมคะ เพราะว่าที่เหลือ ความเหลือของเขาอะเหลือเยอะเลยอะ ขออนุญาตที่ไม่สุภาพนะคะ อยากให้เห็น เสร็จแล้วอะน้อง FA ก็แบบรีบตอบยินดีแล้วก็เก็บไซส์ 36 ไว้ให้เลยค่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าไซส์ของรองเท้าเนี่ยเข้ามาพอดีอะค่ะ เขาก็เลยแบบ เก็บไว้ให้ค่ะ แต่ว่าจะเล่าให้ฟังนะคะ เขาก็จะมีกฎเรื่องของการเปลี่ยนรองเท้าอยู่ อย่างกุชชี่อะ ตอนที่ซื้อ Espadrille คู่แรกของกุชชี่เขาก็จะมีกฎว่าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 14 วัน ตอนนั้นอะจำได้ว่าซื้อกุชชี่ก็รู้สึกหลวมหน่อยๆนะ แล้วก็ลังเลว่าจะเปลี่ยนดีไหมเปลี่ยนดีไหม แต่ว่าเนื่องจากว่าเข้าไปในเมืองค่ะ <laughs> ก็เลยแบบขี้เกียจแล้วก็ไม่เปลี่ยน แล้วพอไม่เปลี่ยนอ่ะ ก็รู้สึกว่าตัดสินใจถูกต้อง คือณตอนใส่อ่ะ คือหลวมหน่อยนึงค่ะ แต่อย่างที่เล่าอะค่ะว่าทุกครั้งอะใส่ออก ไปเที่ยวต่างประเทศ จะมีความเท้าบวมอยู่ตั้งแต่ตอนแบบนั่งเครื่องบินแล้วค่ะ คือจู่ๆแบบ คือหลวมๆอยู่อะ เท้าก็เหมือนจะระเบิดอะ เท้าเปล่งมากนะคะ แล้วตัวเองก็เป็นคนเท้าอุ่มอยู่แล้วด้วยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย เวลาเดินเที่ยว คือรู้สึกขอบคุณที่รองเท้าหลวม เพราะว่า มันแบบว่าไม่ได้หลวมจนหลุดอะค่ะ ก็คือเหมือนกับจะใส่สบายแล้วก็พอดี พอดีเลยที่จะใส่ได้นะคะ อีกอย่างนึงเนี่ยเวลาไปต่างประเทศเนี่ย จริงๆพี่อ้อเป็นคนไม่ค่อยใส่กางเกงนะ จะใส่กระโปรงซะส่วนใหญ่ หรือถ้าใส่กางเกงอ่ะจะมีความรู้สึกว่า Espadrille เข้ากับกางเกงขา3ส่วน4ส่วนมาก อาจจะเป็นเพราะพี่อ้อไม่ชินกับกางเกงขายาวด้วยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอใส่เป็นกระโปรงเนี่ยก็จะต้องใส่ถุงน่องด้วย ถุงน่องก็จะมีความ เขาก็ไม่ได้หนามาก เขาก็บางนะคะ แต่ว่าก็คือเหมือนกับ ช่วยเซฟทำให้แบบรองเท้าไม่กัดด้วย แล้วก็พอใส่เข้าไปในรองเท้าเนี่ย ใส่ถุงน่องแล้วใส่รองเท้าเนี่ยก็จะรู้สึกพอดีขึ้นด้วยค่ะ แล้วกลับมาเรื่องกฎของ Chanel นะคะ เขาก็มีกฎอยู่ว่า เปลี่ยนของเขาก็ยินดีให้เปลี่ยนนะคะ แต่ว่าต้องเปลี่ยนภายใน 3 วัน ซึ่งอย่าง ก็คือแบบ จริงๆบ้านก็ไกลจากพารากอนมากนะ ก็เลยแบบถ้าอย่างนั้นน่ะ พี่สามารถให้คนน่ะไปเปลี่ยนได้ไหมกะว่าแบบจะจ้างจะเรียกรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้เขาอะไปเปลี่ยนให้ ทางน้อง FA ก็บอกว่า ต้องไปเปลี่ยนด้วยตัวเองนะคะอ่ะมีกฎอย่างนี้ด้วยคือเปลี่ยนได้ภายใน 3 วันก็คือน้อยกว่ากุชชี่นะคะ 2 แต่ก็เข้าใจเขานะคะ เพราะว่า รองเท้าอาจจะเป็นที่ต้องการของท่านอื่นถ้าเก็บไว้ให้เราถึง 14-15 วันอย่างกุชชี่เนี่ย เขาก็อาจจะเสียโอกาสในการขาย ทีนี้ข้อที่2ก็คือว่า ต้องไปด้วยตัวเองอีก คือเอาจริงนะตอนนี้ซื้อกระเป๋ามาตั้งแต่คอนแทคกับน้องท่านใหม่ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลย เพราะว่าไม่ได้ไปด้วยตัวเองค่ะ ก็คือไม่สะดวกไปจริงๆ พอเสนอไปว่าขอแบบว่าให้คนอื่นไปแทนได้ไหมคะ ก็จะมีกฎอีกข้อหนึ่งมาค่ะ ก็คือ ได้ค่ะ แต่ว่าต้องมีหนังสือมอบอำนาจด้วย โอ้โห แบบว่าเป็นทางการมากเลย <laughs> ซึ่งพี่อ้อรู้สึกว่าโอ๊ยยุ่งยากจังเลย แต่ก็ถ้าเราอยากเปลี่ยนก็คงแบบต้องยอมทำนะคะ เขาให้เปลี่ยนก็ดีแล้วอะยังก็ดีใจนะว่าแบบจะเปลี่ยนไซส์36แล้วมีไซส์แล้วน้องเก็บไว้ให้ก็แบบขอบคุณมากแล้ว ก็ไม่ได้แบบว่าโวยวายหรือ แบบว่า จะว่ายุ่งยากอะไรค่ะ แต่ทีนี้ เปลี่ยนใจเองค่ะ ตอนนี้พี่อ้อเปลี่ยนใจแล้วว่าไม่เปลี่ยนนะคะ จาก37ไม่เปลี่ยนเป็น36เพราะว่านึกถึงเหตุผลต่างๆที่เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องเท้าบวมเวลาที่อยู่บนเครื่องบินหรือเดินเที่ยวนะคะ แล้วก็ สรุปกับให้ข้อสรุปกับตัวเองว่าถ้าสมมุติเดินแล้วแบบว่าเท้าไม่เปิดขึ้นมาก็น่าจะโอเคนะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะ การลองใส่เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เหยียบพื้นแล้วนั่นแปลว่า จะไม่สามารถเปลี่ยนใจไปขอเปลี่ยนเขาได้แล้ว อุ๊ยพอเดินจริงก็ อุ๊ยแอบหลุดอยู่นะ ตอนนี้มองลงไปที่ขานะคะ จะเห็นช่องว่างอยู่ก็ประมาณเกือบเซนหนึ่งอะค่ะ เมื่อกลางวันอะอาจจะเป็นเพราะเท้าบวมหรือเปล่า เมื่อกลางวันลองดูนะคะ รู้สึกว่าเขาไม่แบบเขาไม่ คือส้นเท้าไม่ขึ้นไม่เกินขึ้นมานะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ส้นเท้าจะขึ้นมาแล้วอะ นี่เป็นการรีวิวพร้อมกับ กำลัง ใส่อารมณ์และความรู้สึกของการใส่ครั้งแรกเลยค่ะว่ารู้สึกอย่างไร ก็หลวมแหละ แต่ว่า คิดอย่างนี้ค่ะว่า เวลาใส่ถ้าทุกท่านเห็นนะคะ เดี๋ยวพี่ใส่ให้ดู เวลาใส่ไม่ใช่ใส่ง่ายนะ ใส่ยากพอสมควรเลยอะ แล้วคือต้องงัดอะ แล้วถ้าสมมติเปลี่ยนเป็นไซส์เล็กกว่านี้ค่ะ เป็นไซส์36อะ ก็แบบต้อง งัดกันมากอะ นี่ก็งัดยากแล้วนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะไม่กล้าการันตีหรือแนะนำท่านใดเลยค่ะว่าต้อง ปกติใส่37แล้วให้ซื้อ37นะ ไม่กล้าค่ะ เพราะว่าสำหรับตัวเองยังรู้สึกว่า ยังหลวมอยู่ค่ะ แต่ก็คงต้องช่วยตัวเองโดยการที่อาจจะใส่ถุงเท้าที่แบบว่า ถุงเท้าหนาหน่อยที่ เตี้ยๆนะคะ ไม่สูง อีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ พี่ออตัดสินใจที่จะไม่เปลี่ยนรองเท้าอ่ะ เพราะว่าเมื่อมาเปรียบเทียบกับกุชชี่แล้ว มองจากตรงนี้เห็นเลยค่ะว่า กุชชี่มีขนาดที่ใหญ่กว่าทั้งที่เป็นไซส์37เหมือนกัน แล้ว ถ้าสมมติว่า คือ เขาใหญ่กว่า Chanel อ่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเราเอา Chanel ไปเปลี่ยนเป็น36เนี่ย เขาก็ต้องเล็กลงใช่ไหมคะ ก็จะใส่ได้หรือเปล่า จะคับไปหรือเปล่า ก็คือเริ่มกังวลตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเอารองเท้ามาเทียบกันจะเห็นเลยค่ะว่าทรงของ รองเท้า Chanel เนี่ยเรียว แล้วก็ แคบกว่า อันนี้เป็น37เท่ากันนะคะ ก็เลยกลัวว่า คือถ้าวัดกันจริงจะเห็นว่ากุชชี่สั้นกว่าด้วยซ้ำไปค่ะ แต่ที่กุชชี่เขาไม่แบบเดินแล้วไม่งัดเท้าขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าถ้าสังเกตอะตรงเนี้ย เขาอะ จะเหมือนกับ เทเขาเรียกเทหรือ slope อะ slope ขึ้นไปแบบนี้ค่ะทำให้ตรงเนี้ยเขาอะ เขาเรียกว่าขวางเท้าเราอยู่อะคือไม่ทำให้แบบเท้า เขาทำให้เท้าเราติดอยู่ส้นเท้าเราติดอยู่ไม่สามารถเดินขึ้นมาได้ค่ะ นี่เป็นการรีวิวแบบสดเลยนะ <laughs> คือกำลังเริ่มรู้สึกเอ๊ะเปลี่ยนดีไหมนะ คิดว่าไม่เปลี่ยนนะคะ ก็ ถือคติว่าหลวมดีกว่าคับละกันค่ะ เอาละค่ะ ก็ขอโทษนะคะที่อาจจะทำให้ผิดหวังก็คือว่าไม่สามารถเปรียบเทียบหรือแนะนำท่านอื่นได้นะคะ ว่าควรจะซื้อรองเท้าตรงไซส์ไหม แต่ถ้าจะแนะนำได้ก็คงต้องแนะนำว่ากรุณาไปลองที่ช็อปเองเถอะค่ะ เพราะว่า เท่าที่ดูระยะในการจองของพี่เราได้เลย แล้วก็มีไซส์รอสำหรับเปลี่ยนเนี่ย แสดงว่าเขามีไซส์เติมอยู่เรื่อยนะคะ ยังไงก็ เชียร์ให้ไปลองที่ช็อปดีกว่ามานั่งลุ้นแบบนี้เนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ คิดว่า รีวิวนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ที่ คิดจะซื้อรองเท้าแบรนด์เนมนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ก่อนอื่นแล้วจะจบแล้วจะบอกว่า พี่อ้อไม่ได้ยึดติดกับรองเท้าแบรนด์เนมนะ ก็คือมีรองเท้าแบบเต็มตู้เลยด้านหลังอะรองเท้าแบบรองเท้าทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าพี่อ้อให้ความสำคัญกับการไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็ให้ความสำคัญกับกระเป๋า เพราะพี่อ้อเป็นคนชอบกระเป๋านะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยแบบว่า มีอะไรที่เชื่อมโยงต่อกันอย่างเช่น ใช้กระเป๋า Chanel ก็รองเท้า Chanel อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปให้ความสำคัญกับตรงนั้น แต่ว่าไม่ได้มีเยอะนะคะ4 ปีที่เริ่มมีรองเท้าคู่แรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยพี่อ้อมีรองเท้าแบรนด์เนมรวมกันทั้งหมดแค่ 5 คู่เท่านั้นนะคะ ก็ อยากจะบอกนะคะว่าแบบว่าไม่ได้แบบอินกับรองเท้าแบรนด์เนมขนาดนั้นค่ะ แล้วก็ถ้าท่านอื่น อยากจะมีรองเท้าแบรนด์เนมสักคู่นะคะ ก็อยากจะแนะนำเป็น Espadrille นะ แต่ว่า คือพี่อ้อมี 2 คู่แล้วไง แต่ก็เดี๋ยวใช้ Chanel ก่อนนะว่าดีแค่ไหน แล้วก็จะมารีวิวให้ชมกันอีกครั้งค่ะ แต่สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ใช้เวลานานกว่ารีวิวกระเป๋าอีกอะ20 กว่านาทีแล้ว ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ